สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาทอดเนื้อแดดเดียวจากสกลนครนะครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แน่ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ไม่ได้แห้งมากนะครับ ตากแค่รอบเดียวแดดเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวจะมาทอดกัน เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่เนื้อไปเลยนะครับผม อันนี้คือไฟไม่จำเป็นต้องแรงมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนนะ ก็พยายามคนให้ทั่ว เพราะว่าเราใส่น้ำมันไม่ท่วมนะครับ โอเค เหลืองได้ที่ประมาณนี้ผมก็จะเอาขึ้นเลยนะครับ นี่ โอ้โห สีสวยไหมครับทุกคน สุดยอด พักไว้ก่อนนะครับ ก็ทอดรอบต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทอดทีเดียวเลย เดี๋ยวก็ไปดูตอนจบทีเดียวนะครับโอเค รอบสุดท้ายก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่สีสวยเหมือนกันเลย หน้าตาที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ นี่ กรอบๆเลยนะครับ อืมกรอบมาก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอันนี้เนื้อโคขุนโพนยางคำนะครับผม สั่งตรงจากสกลนคร บ้านเกิดผมเองนะ อันนี้น้ำพริกหน้าปากซอยนะอืมสุดยอดครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ